สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเที่ยงแล้วเลยเช้าแล้ววันนี้มาสาย วันที่9เนาะ วันที่9เดือน ตุลา ที่9ตุลา64วันนี้ ให้กำลังใจกันเช้าๆ ตื่นมาก็ เดี๋ยวนี้ทำงานอยู่ที่บ้าน work from home แต่ก่อนเรา ไม่รู้ว่า ทำงานแบบนี้ได้ด้วย <laughs> เพราะว่า เราก็ไม่คุ้นไม่ชินนะตื่นเช้า ก็รีบไปแล้ว รถติด 3-4 ชั่วโมง กว่าจะถึงที่ทำงานก็เที่ยง กว่าจะได้ ทำงานก็ ไอเราอะ โอเค วางแผนไว้ก่อนแล้วแหละว่า คนทำงานเขาก็ทำไป เราก็เหมือน CEO นะไปก็ไปดูไปวางแผนไปอะไรแต่มันก็ ถ้าเราไปถึงที่ทำงานแต่เช้าเราก็จะได้ส่วนอื่นด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ได้แต่ ไม่ได้ดูงานได้เต็มที่ พอมาถึง วันเนี้ย พอเกิดวิกฤต ต่างๆเกิดโรคระบาดเกิดอะไร มันก็ทำให้เรา เปลี่ยนวิถีเปลี่ยน วิธีการใหม่ ตามสภาพแวดล้อม ตอนแรกแต่ก่อนที่จะมีโรคระบาดเราก็โอ้โห ทำงานอย่างหนักทำงานอย่างหนัก ตื่นแต่เช้า ต้องรีบไป ลำบากไหมลำบากมากนะลำบาก เพราะว่าผมเนี่ย ทำงานไม่เคยหยุดเลยตลอดชีวิตเสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้หยุด ทำทุกวัน ยกเว้นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าธุระจำเป็นจริงๆที่จะหยุด ถ้าไม่งั้นก็ไม่เคยหยุดครับไม่เคยหยุดทำงานไม่เคยหยุดเลยเพราะว่าถ้าวันไหนไม่ได้ทำมันเหมือนกับอยู่บ้านนิ่งๆมันแปลกอ่ะมันไม่ใช่วิถีชีวิตที่เรา เป็นปกติถ้าวันไหนได้หยุดนี่ผิดปกติ ก็ไม่เคยได้หยุด ตั้งแต่จำความได้ก็ ชอบทำงานชอบทำงานขยันนะ ขยันในเรื่องโง่ๆ <laughs> แต่ขยันขยันเรื่องทำงานน่ะชอบ ทำฟรีก็ได้ไม่ได้ตังก็เอา ได้เพื่อน ได้สนุกได้ฝึกทักษะ ผมไม่เกี่ยง ไม่เคยคิดว่าเอ้ยทำอันนี้จะได้ตังค์หรือจะไม่ได้ตังค์ก็ไม่ค่อยคิดมากขนาดนั้น เพียงแต่ว่า เราทำธุรกิจเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ ค่าแรงงานค่าของค่าอะไรต่ออะไรอันนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าเหมือนค่าตัวเราเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่าย เราก็ดำเนินการค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เรา ต้องรับผิดชอบต้องมีเหมือนกัน เพราะ งานก่อสร้าง มัน ผมอาชีพก่อสร้าง เพราะงั้นมันก็เลย ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็หนัก ต้องละเอียดรอบคอบ ทุกอย่าง ทั้งเรื่องคนเรื่องของเรื่องอะไรต่ออะไร ต้องละเอียดเยอะๆมากๆถ้า ปล่อยเลย เช่นเครื่องมือหนักหรืออะไรต่างๆตรงนี้ กินเงินเยอะค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะงั้นต้อง save cost ดีๆถ้าไม่งั้นเจ๊งครับ เจ๊งทุกงาน ถ้าไม่ save cost ดีๆ ถ้าไม่มีคนมาช่วย ก็เราก็ทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเรื่องงานก่อสร้างก็ต้อง หลายๆคนช่วยกัน ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยก็ อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้ เราต้อง save ต้องประหยัดต้องรอบคอบ แล้วก็ต้อง คิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่ ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญมากเพราะไม่งั้นเราก็จะเหนื่อยไปตลอดชีวิต วันนี้ก็ อยากจะให้กำลังใจทุกๆคน สู้เพราะว่าวิกฤตต่างๆมันก็ยังไม่ผ่านไปนะ เราก็ยังต้องสู้ work from home อยู่บางคนก็โอเคไปทำงานแล้วก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆคน ครับสวัสดีครับ